สวัสดีครับ พาพี่น้องมาปลูกผักทั้งคูสระ ปาโธ่ ผักงามอยู่ตัวนี้ นี่คือสระน้ำเนาะ เราตักน้ำขึ้นมาหดผัก ใกล้สิแห้งแล้ว ปลูกหอม ปลูกกระเทียม นี่แหละครับ การหาอยู่หากินบ้านนอก ชีวิตอีสานบ้านนา มีผัก ผักบัวที่บ้านเฮาเอิ้นต้นหอมนะครับ ต้นบักพริก นี่ต้นกระเทียม ปลูกกระเทียมด้วย แล้วมีต้นบักพริก อันนี้น่าจะเป็นต้นแตงกวา เป็นสวนของพ่อใหญ่ครับผม พ่อใหญ่เฮือนอยู่ติดกันนี่ละ สาอยู่นาเรา เลยได้โอกาสลงมาเบิ่ง ลงมาผัดมาก่อนเจ้าของนาเนี่ย ตู้คือถั่วฝักยาว ลาวว่ายามมื้อแลงลาวสิมาหดน้ำอยู่ว่าซั่น เลยว่า เออ เดี๋ยวผมสิออกไปถ่ายคลิป ออกมาก่อนลาวอีก ลาวบ่ทันมาครับ เลยพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งซะก่อน เด้อ ถั่วพูก็มี นี่คือหมากถั่วพูนะครับ สวยๆ เที่ย มา มา นี่แหละครับ ที่ดินบ่มีหม่องว่าง หม่องใดเป็นตาว่างนะครับ ปลูกลงไป มีทั้งต้นบักฮุ่ง ต้นกล้วย ต้นหอม ผักชี ไป พาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรชาวทุ่ง อยู่บ้านเฮาก็จั่งซี้แหละครับผม หาอยู่หากินเนาะ มีคูสาว่างๆ ก็ปลูกบักพริกบักเขือใส่ไว้ จั่งคูสาผมเองปลูกได้ตั้งแต่ต้นกล้วย มีแต่กล้วยแหละครับ อยู่คูสาผม อันนี้เรียกผักชี สวนผักงามๆ ครับ พร้อมกับสระน้ำหน่วยใหญ่เติบ แล้วกล้าเบี้ยหยังไว้ กล้าเบี้ยบักพริก โอ้ สิได้มาขอเบี้ยบักพริกนำลาวนี่แล้วไปปลูก เนี่ยครับ เบี้ยน้อยๆ นี่เบี้ยบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเกิด กำลังเกิด เนี่ยสิได้มาเอานำพ่อใหญ่ไปปลูกอะ เจ้าของบ่ได้กล้า <laughs> บักพริก แสดงว่าบักพริกนี่ปลูกไว้ตั้งแต่พุ้นแล้วนี่ ตั้งแต่เขาเขียวอยู่พุ้นเนาะ จนว่าได้เด็ดง่าเด็ดหยังออกแล้ว ได้แต่งกิ่งใหม่แล้ว <coughs> นี่พี่น้อง เราเฮ็ดบันไดลงไปแก่น้ำ ไปหิ้วเอาน้ำขึ้นมา สั้นจีดีเลย หิ้วน้ำขึ้นมาหดผัก พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งนะครับเด้อ ปลูกผักสวนครัวไว้ใช้กินถ้าใช้ในครัวเรือน บ่ได้หวังไว้ขายครับ มีทุกอย่าง อีสานบ้านเฮาบ่แห้งบ่แล้งคือว่าเด้อครับพี่น้อง มีแต่นับมื้อสิเจริญไปหน้า รอแต่มื้อลูกหลานสิกลับคืนมาอยู่บ้านเด้อ ตอนนี้ก็มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านอยู่เฮือนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ลูกหลานเอ้ย ผู้อยู่ทางกรุงเทพฯ คิดฮอดบ้านก็มายามบ้านเด้อ นี่ละชีวิตบ้านเฮา หาอยู่หากิน มีขี้ดินก็บ่ให้ว่างครับ ปลูก ปลูกไปซุแนว อันใดที่มันพอสิกิน เก็บกินได้ บ่ได้ซื้อเขา ก็น่าจะดีอยู่นะครับเนาะ นี่แหละครับ พามาเบิ่งฮั้วสวน เลือกสวนไร่นา ปลูกผักปลูกหญ้า หาอยู่หากินนำบ้านเฮา หนองน้ำ สระน้ำ สระ โครงการ ธ.ก.ส. ครับ ก็อยู่กันแบบพีจังซี่แหละครับผม ชีวิตไทบ้าน ชีวิตบ้านนอกบ้านนา เบิ่งวิวไกลๆ สวยงาม ที่แต่ว่าคนบ่หล่อ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม บุญเกิด ใจดี ขอบคุณมากมายนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ